เหมาไก่ทอดชุดใหญ่สี่ชุด เอาอีกแล้วแม่ค้า ปังปุริเย่อีกแล้ว <laughs> ชุดหนึ่งชุดใหญ่จะมีไก่สามชิ้นนะคะ ชุดเล็กไก่สอง ชุดใหญ่เนี่ยราคา 165 โครน ชุดเล็ก 115 ซอสถั่วสาม ไม่ถั่วหนึ่ง สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกๆ ท่านนะคะ มาพบกับแม่ค้าจอยอีกแล้วนะคะ สวัสดีวันศุกร์ที่ 5 นะคะ วันนี้มาเปิดร้าน วันนี้อุณหภูมิโอเคอยู่ แต่ว่าฝนตกหนักมากเมื่อเช้า ตอนนี้หยุดไปแล้ว
ฝนตกหยุด <laughs> ฝนตก
ฝนตกหยุดไปแล้วนะคะวันนี้ ตอนแรกจะเปิดร้าน 11 โมงนะคะวันนี้ เพราะว่าทำนู่นทำนี่เหนื่อยอยากนั่งพัก แต่มีลูกค้าส่งข้อความมาเมื่อไหร่เธอจะเปิด ก็เลยโอเค เปิดตอนนี้เลยก็ได้ ก็เลยเปิดตอนนี้เขายังไม่มาเลย เหนื่อยขนาดไหนลูกค้าถามหาก็ต้องเปิด เดี๋ยวเลิกงานค่อยไปนั่งพักทีเดียวเอาเนาะ ช่วงเวลาทำงานก็ทำไป ช่วงนี้ขายดีก็รีบๆ คว้าเอา เดี๋ยวเวลาหน้าหนาวคนไม่ค่อยมี เหนื่อยก็แค่พัก หายเหนื่อยก็มาสู้ต่อ มีแค่นี้แหละชีวิต ชีวิตเราเราเลือกดำเนินได้ว่าเราจะทำอะไรยังไงเนาะทุกคน เมื่อวานเกี๊ยวทอดขายดีมาก วันนี้จะขายดีไหมเนี่ย เกี๊ยวทอดทำไว้แบบนี้เลยนะ ทำแค่นี้แหละ ไม่ใส่กล่องใหญ่หรอก เพราะว่าไม่มีที่ เวลาเพื่อนชวนไปนั่งกาแฟอย่างเงี้ยเราก็เหนื่อยอะค่ะทุกคนมันก็เลยแล้วพอมาเจอโควิดมันก็เลยต่างคนต่างไม่ค่อยได้พบเจอกันเลย เมื่อก่อนกินเที่ยวด้วยกันโอ้สนุก จะไม่ค่อยมีเพื่อนคนไทยนะคะทุกคน จอยจะมีเพื่อนเนี่ย เพื่อนคนรัสเซียผู้หญิงรัสเซียแต่มาอยู่นอร์เวย์ตั้งแต่เด็กๆเนาะแล้วก็คนนอร์เวย์อะไรอย่างเงี้ย คนเราไปอยู่ต่างบ้านต่างเมืองไม่จำเป็นต้องมีเพื่อนชาติเดียวกันหรอกค่ะทุกคนเพื่อนเราหาได้ทุกที่ บางทีเพื่อนชาติเดียวกัน อยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยพูดกันดีพอลับหลังกันแค่หันหลังให้กันก็นินทากันละ มันเป็นทุกที่ค่ะ เราไม่ซีเรียสบางคนบอกโอ้ยอยู่ได้ยังไงไม่มีเพื่อนใช่เราไม่มีเพื่อนคนชาติเดียวกันแต่ว่าเรามีเพื่อนคนต่างชาติโน่นนี่นั่นเรามีลูกค้าทุกวัน ฮัลโหล
Jeg får innbakt kyllingfilet
Ja.
og tre trekanter. Jeg kan ta fem trekanter.
Ja. Fem trekant og to kylling. Vil du ha saus?
Ja, sånn her nett med
Ja. Med nøtter. Vær så god.
Tusen takk.
God helg.
God helg.
เด็กวัยรุ่นมันหุ่นดีจัง หุ่นฟิตเปี้ยเลยแต่ละคน ดูสามีเราสิ เหมือนคนท้อง9 เดือน อายุเยอะขึ้นเนาะ พี่แฟรงค์แกกินเบียร์กินโค้กด้วยแหละทุกคน แกก็เลยเอาไม่ลง ที่อื่น <laughs> ขาแขนอะไรอย่างเงี้ยไม่ใหญ่นะ ใหญ่แต่พุง บางทีก็เตือนนะอย่ากินเยอะโค้กนั่น เตือนก็โกรธค่ะทุกคน คนแก่ ว่าเราบ่น เราไม่ได้บ่น เราแค่เป็นห่วงเนาะ <laughs> แล้วจอยก็แบบว่าเป็นคนไม่ค่อยจุกจิกจู้จี้คือแบบ อยากกินอะไรไม่ห่วงสุขภาพตัวเองก็แล้วไป เราได้บอกแล้วอ่ะ อุ้ยวันนี้ลืมสวดบทไร่มนต์เรียกลูกค้า บทสวดเนี้ยคุณแม่กับคุณตานะคะ สอนมาเราก็จำติดปากเลยนะคะคำนี้ ก็นะโมตัสสะ3จบแล้วก็มีคำอะไรพวกนี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตไหว้ขอพรนิดนึง อันนี้ก็เป็นความเชื่อนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วก็ มันเป็น บางคนก็ไม่เชื่ออุ้ย พระเจ้าจะมาช่วยอะไรเราถ้าเราไม่ทำมาหากิน อันนี้มันเป็นก็คือเป็นแค่ ที่พึ่งทางใจของเราเนาะแต่ถ้าเราไม่ทำอะไรเราไม่ทำงานเราก็ไม่มีเงินใช้ค่ะทุกคนนั่นแหละ สรุปแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องทำมาหากินถึงจะมีใช้นะคะ บางคนโอ้ยสวดมนต์ข้ามปีนู่นนี่นั่นจะทำให้ชีวิตดีขึ้นจะทำให้เรารวย เราจะรวยได้ยังไงถ้าเรานั่งอยู่เฉยๆใช่ไหมคะ มิฉะนั้นเราก็ต้องทำงานค่ะทุกคนทำงานสู้ๆงานอะไรที่ได้เงินทำไปเลย อย่าไปเกี่ยงงานอย่าไปแบบ อะไรอะเขาเรียกอะไรอะ บางคนบอกอุ้ยเรียนจบมาตั้งจบตั้งปริญญาตรียังให้มาทำงานแบบนี้เหรอ ทุกวันนี้จบปริญญาตรี มีงานทำมีเงินใช้ไม่เท่าคนจบป.6 จบป.4 นะคะทุกคน นั่นแหละมิฉะนั้นก็ต้องผลักดันตัวเองให้เท่าที่ตัวเองเรียนมานะคะ จอยก็แค่จบแค่ป.6 เหมือนกันจอยยังมาแบบประสบความสำเร็จได้เลยเนาะ มันอยู่ที่ความคิด ของเรา อันนี้คือแบบมีข้อคิดดีๆมาฝากแบบแทรกไปในคลิปนิดๆหน่อยๆอาจจะแบบว่าไม่มีคำสละสลวยเหมือนคนอื่นเขาหรอกเพราะว่าเราก็ไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายเราก็พูดจากใจของเรานะคะทุกคนขอบคุณมากๆขอบคุณที่ติดตามรับชมขอบคุณที่ให้กำลังใจขอบคุณขอบคุณขอบคุณไม่รู้จะขอบคุณยังไงนะคะถ้าจะไม่มีแฟนคลับจอยก็ไม่มีในวันนี้นะคะก็ไม่มีคนรู้จักจอยอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนมาจ้ามาจ้าวันนี้แม่ค้าแบบอารมณ์ดี วันนี้มาแบบขาวบริสุทธิ์ ผุดผ่อง อากาศดีๆก็อยากแต่งตัวบ้างซื้อเสื้อผ้ามาไว้อยู่แต่ในตู้ ไม่รู้เมื่อไหร่เราจะได้ใส่ใส่มาทำงานบ้างอะไรอย่างเงี้ย เนาะ หน้าหนาวก็ใส่แต่แบบหนาๆวันนี้ทำอาหารตรงนี้แค่3อย่าง เพราะอะไร เพราะว่า วันนี้ฝนตกก็เลยทำแค่3อย่าง ก่อน วันนี้ก็มีไก่ผัดเม็ดมะม่วงเนื้อผัดเม็ดมะม่วง แล้วก็แกงพะแนง ของทอดก็มีอยู่3อย่างวันนี้มี6อย่าง ทำแค่นี้แหละ ลูกค้าจอยน่ารักมีแบบถ้ามีอะไรฉันก็กินหมดแหละอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีใครมาบ่นเลยนะไม่เคยมีใครมาบ่นอุ้ยทำไมมีเมนูแค่นี้อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้แค่นี้นะคะเขาก็เห็นว่าเราทำงานคนเดียวเนาะ ลูกค้ามามีแต่คนชมโอ้ยกระเป๋าน่ารักจังเลย คนไทยหัวสมองก็ไม่ได้เลวร้ายไปจากชาติอื่นนะเนี่ย ความคิดของคนไทยนะเนี่ย Vær så god. God helg.
God helg.
Ha det bra.
Ha det.
Hallo.
Har du 20 minutter?
Ja.
Kan jeg få det?
Liten.
Ja, nå tar jeg med.
Mm. Vil du ha litt soya på?
Har du favoritt?
Mm.
Tusen takk. God helg. มาจ้า เกี๊ยวทอดกรอบๆไก่ทอดหอมๆ สดใหม่ให้เยอะ
Hva med sterk
Ja.
chili?
Skal du ha litt? Prøve litt, eller veldig god? Jeg setter litt til deg.
Ja, jeg kan ta litt.
Sånn stekt chili.
Ja.
Nok. Oi.
Ja. Nei. Ja. Ja. Ja, men det var
Cola?
Ja, tusen takk.
Tusen takk. Hallo.
To vårruller og tre wonton så langt.
Ja. Vil du ha saus?
Ja, takk.
Takk skal du ha.
Takk skal du ha.
Ha det.
แดดเริ่มออกแล้ว เมื่อเช้าฝนตกหนักมาก วันศุกร์ลูกค้ามาจับจ่ายซื้อใช้สอย ซื้ออาหารเบียร์เหล้า คนภาคเหนือค่ะทุกคน คนภาคเหนือจะแบบว่า มีเวลากินเวลาพักผ่อนเยอะ เพราะเขาแบบว่าไม่ได้รีบเร่งอะไรเนาะว่าจอยรู้สึกว่าจอยอยู่ภาคเหนือนี่คือแบบเสาร์อาทิตย์นี่ก็จะแบบนั่งดื่มกินละอะไรอย่างเงี้ย จอยก็เป็น <laughs> ถึงเวลาศุกร์เสาร์ก็แบบว่า เบียร์สักกระป๋องหนึ่ง ไวน์สักแก้วหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยพอกระหาย เดี๋ยวนี้กินเยอะไม่ค่อยได้แล้วค่ะ อายุเริ่มเยอะแล้ว กินนิดหน่อยก็เมาแล้วเดี๋ยวนี้ อีกอย่างคนภาคเหนือ เวลาแบบซื้อบ้านซื้ออะไรอย่างเงี้ยทุกคน แล้วก็บ้านเช่าอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้แบบแพงเหมือนในเมืองหลวงเนาะเมืองใหญ่ เขาก็จะแบบว่า แต่ค่าแรงเขาก็ได้แบบว่าพอๆกันค่ะ แล้วทีนี้ก็ เขาเรียกอะไรอ่ะ แล้วเงินเขาก็จะเหลือ เยอะกว่าคนอื่นเนาะมันจะแบบ คือเขาแบบว่าไม่ต้องไปจ่ายค่าบ้านค่าอะไรเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะมีเงินเหลือที่จะแบบว่าปรนเปรอตัวเองหลังจากการทำงานอะไรอย่างเงี้ย ลูกค้าพยาบาล ฮัลโหล
Nei, det er
Ja.
Fire store,
Fire sto.
Ja.
Ja, bare gå, jeg skal pakke. มาเหมาไก่ทอด เหมาไก่ทอดชุดใหญ่4ชุด เอาอีกแล้วแม่ค้า ปังปุริเย่อีกแล้ว คลิปช่วงนี้ก็จะลงหัวข้อว่า ลูกค้ามาเหมาเหมาเหมาตลอดเลยนะคะ เพราะมันจริงอ่ะลูกค้ามาแบบไม่เหมาหรอกคือเขามาซื้อชุดหลายชุดอ่ะเนาะ ชุดหนึ่งชุดใหญ่จะมีไก่3ชิ้นนะคะ ชุดเล็กไก่2ชุดใหญ่เนี่ยราคา165โครน ชุดเล็ก115ซอสถั่ว3ไม่ถั่ว1ฮัลโหล
Ja.
Vær så god.
Får jeg to vårruller med ris og salat?
To pakker.
To pakker, ja.
Liten eller stor?
Ta stor.
Ja. Saus med nøtter eller uten?
Det er det samme.
Ja. Trykk null for mye.
Det er jo ikke sikkert jeg har så mye penger på konto.
Tusen takk. God helg.
Oi!
Vi må sette den bort. Sånn. Trenger du den?
Nei.
Nei, ha det.
Neimen, hallo,
Hallo.
det var Charlotte sin meny.
Ok, ja.
Charlotte sin meny.
I går var pappa kjøpte hun, i dag bestemor. Hun er så heldig.
Ja, vi må passe på de her barnebarna våre.
Ja, ja.
Tusen hjertelig takk skal du ha. Hei.
Vær så god.
Den var i orden.
Tusen takk.
Ja, takk skal du ha. Ha en fin dag.
Ha det bra.
Du, Bibi, skal jeg sende
Ja.
Jeg prøver den.
Du så den i går. Ja. Og så til kona. Litt soya på.
Ja.
Mange som sa den var god i går, de satt ute og spiste.
Ja, kan jeg prøve den i dag.
Håper du liker den.
Jeg tror det. Jeg tror nok det, skjønner du.
Kan godt hende lite grann sterk på den. Lite litt. Det går bra.
Det gikk bra, det.
God helg.
Ha det.
Ha det. Ha det til dere.
Jeg skal betale for to av dem.
Ok, ja.
Du ser sjøl om
Ja.
Ja, den der. Den ser jo.
Ja.
Uten eller med.
Ja.
Og så dere skal to eller én?
Jeg skal betale for én.
Ok.
Mhm.
Nei. Å ja. <laughs> Tusen takk! Håper dere er fornøyd med mat.
Takk.
God helg!
Ha det bra.
เอาแล้วเนื้อผัดเม็ดมะม่วงขายดีเฉย เพราะคนที่นี่ฝรั่งไม่ค่อยได้กินนะแต่ไก่หรือเนื้อผัดเม็ดมะม่วงอะไรพวกเนี้ย ของขึ้นราคาเยอะมากทุกคนขึ้นแล้วขึ้นอีกขึ้นอีกแล้วเนี่ย แต่จอยจะมาขึ้นราคากับลูกค้าบ่อยๆก็ไม่ได้ค่ะ สงสารลูกค้าบางคนก็ไม่ได้แบบมีตังค์เยอะเนาะ เราเอาแบบพอที่เราอยู่ได้ก็พอ นะคะ โอ้ฝนตกมาหนักมาก ฝนตกหนักมากเลยทุกคน ดูบนเขาตรงนู้นนะ มองไม่เห็นอะไรเลย ตอนนี้เวลา เที่ยงครึ่งนะคะ ฝนตก วันนี้คงไม่มีลูกค้ามานั่งหน้าร้านแน่ๆเลย แต่ว่าไม่เป็นไร ลูกค้าก็ซื้อกลับบ้านไปกินแล้วกันนะคะ ตอนนี้ช่วงไม่มีลูกค้าจอยก็มานั่งห่อปอเปี๊ยะนะคะ นี่ห่อไปได้จะเสร็จแล้วนะคะ เหลืออีกห่อหนึ่ง ห่อแป๊บเดียว ห่อไปด้วย ดูข่าวไปด้วยค่ะ ทุกคนจอยเพิ่ง ทำนู่นทำนี่เสร็จเพิ่งห่อปอเปี๊ยะเสร็จมีเวลาหิวข้าวมาก ตอนนี้เวลา บ่ายโมง 35 นาที ตั้งแต่จอยมาตั้งแต่9 โมงเช้าวันนี้มาทำนู่นทำนี่ขายของไปด้วยห่อปอเปี๊ยะไปด้วยเพิ่งเสร็จ เพิ่งได้มานั่งแบบ ชิลๆลูกค้าก็ มาเรื่อยๆนะคะ วันนี้ลูกค้ามาแบบ ประปราย แต่ก็มาแบบจัดแต่ชุดใหญ่ๆไปนะคะวันนี้ กินข้าว โรยพริก เผ็ดๆ มีผักสลัดด้วย วันนี้ตั้งแต่เปิดร้านจนถึงตอนเนี้ย ยอด 5,000 โครนแล้วนะคะตอนเนี้ย วันศุกร์อะ เพราะว่าส่วนมากก็จะมีแต่คนจัดชุดใหญ่ๆไปเนาะ นั่นแหละ ขออนุญาตพักผ่อนทานข้าวแล้วก็ ไปทำงานต่อนะคะคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย